สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกคนในช่วงเช้าแบบนี้กันด้วยนะครับ มีรายงานบอกว่าอาร์เซนอลทำการใหญ่นะ ยื่นข้อเสนอ หกสิบ ล้านปอนด์ขอซื้อโอลิวัตกินส์ครับจากทางแอสตันวิลล่าแต่โดนปัดทิ้ง รายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ครับรายงานบอกว่าอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอทางการ หกสิบ ล้านปอนด์ขอซื้อโอลิวัตกินส์นะครับดาวยิงจอมเทคนิคแต่โดนแอสตันวิลล่าปัดทิ้งครับ นอกจากราคาต่ำไปแล้วแอสตันวิลล่ายังไม่พอใจจังหวะเวลาที่อาร์เซนอลยื่นข้อเสนอก่อนทีมแข่งขันนัดชี้ชะตาเข้ารอบ ยู ซี แอล ลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา มิเกล อาร์เตต้าครับประทับใจฝีเท้าของวัตกินมาอย่างยาวนาน และแม้ว่าข้อเสนอแรกถูกปฏิเสธอย่างรวดเร็ว แต่เดลิเมลครับคาดการณ์ว่าอาร์เซนอลจะยื่นรอบใหม่กับตลาดซื้อขายปิดสัปดาห์หน้า แข้งอังกฤษวัย ยี่สิบเก้า ปีอย่างโอลี่วัตกินส์นะครับเหลือสัญญาในถิ่นวิลล่าปาร์คถึงปี สองพันยี่สิบแปด และกำลังเป็นคนสำคัญในทีมของอูไนเอเมรี่โดยฤดูกาลนี้ลงเล่น ยี่สิบสาม นัด ยิง สิบ ประตู ห้า แอสซิสต์นำดาวซัลโวสโมสรนะครับ โอลี่วัตกินส์นะครับยังมีดีกรีติดทีมชาติอังกฤษชุดรองแชมป์ยูโรย้อนไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ สมัยอยู่เบรนท์ฟอร์ดนะครับนักเตะให้สัมภาษณ์บอกว่าการเล่นให้อาร์เซนอลคือความฝันของผม แต่คุณก็รู้ว่ามันเป็นไปได้ยาก ยังไงก็ตามครับผลงานรวม แปดสิบ ประตูใน สองร้อย นัดทุกรายการ นับตั้งแต่ย้ายร่วมทีมแอสตันวิลล่าเมื่อ สี่ ปีก่อน ด้วยค่าตัวรวม สามสิบสาม ล้านปอนด์ทำให้อาร์เซนอลวางตัวโอลิวัตกินส์เป็นผู้ที่จะเข้ามาจุดประกายการลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูล ฝั่งแอสตันวิลล่ามั่นใจข้อได้เปรียบด้านสัญญาขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังเจรจาดีลซื้อขายอีกหนึ่งกองหน้า เนื้อหอมนี่คือจอห์นดูรันครับให้กับอัลนาเซอร์นะครับในซาอุดิอาระเบียครับ ก็มีรายงานบอกว่าจอห์นดูรันครับกำลังจะไปที่นู่นนะครับอัลนาเซอร์นะครับโอ้โหเจ็ดสิบเจ็ดล้านยูโรนะครับเตรียมตัวร่างกายนะสำหรับจอห์นดูรันแล้วก็ทางอัลนาเซอร์ไปอยู่กับพี่โดแล้วกันนะครับ อ่านี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดเผยของฟราบิซิโอโรมาโนเกี่ยวกับการยื่นข้อเสนอของโอลิวัสกินนะครับที่ทางอาร์เซนอลเนี่ยอยากจะได้นะครับ มีการเปิดเผยเงินเดือนใหม่เนย์ม่าร์ครับห่างไกลหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรลิบลับเลยนะครับ เป็นฉะนั้นของดีพรีเมร่านะครับผมรายงานข่าวกีฬาดังของบราซิลเนี่ยออกมาเปิดเผยค่าเหนื่อยที่เนย์ม่าร์จะได้รับจากซันโตสครับหลังยกเลิกสัญญามูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรต่อปีกับอัลฮิลาล เนย์ม่าร์เตรียมหวนกลับมาสู่สโมสรบ้านเกิดของเขาที่บราซิลอย่างซันโตสนะครับหลังจากตกลงยกเลิกสัญญากับอัลฮิลาลทีมดังจากซาอุดิอาระเบียเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ดาวยิงสายแว้นอย่างเนย์ม่าร์ครับเตรียมเซ็นสัญญาระยะเวลาสั้นๆนะหกเดือนกับซันโตสโดยมีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูอาชีพของตัวเองและสร้างโอกาสการติดทีมชาติบราซิลเอาไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก นะครับ ในแง่ของการเงินสัญญาใหม่ของเนย์ม่าร์กับซันโตสจะมีค่าเหนื่อยพื้นฐานราวๆ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ยูโรประมาณ หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐครับต่อเดือนพร้อมสิทธิ์ถือครองอ่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ของตนเองสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างค่าตอบแทนนี้คล้ายกับที่เขาเคยได้รับจากซันโตสในช่วงปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสาม ในตอนนั้นเนย์ม่าร์ได้รับค่าเหนื่อยพื้นฐานอยู่ที่ สี่หมื่น เก้าพันสี่สิบสี่ ยูโรก็ประมาณ สามแสน เหรียญบราซิลต่อเดือนนะแต่เมื่อรวมรายได้จากลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทำให้เขามีรายรับสูงสุดถึง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ยูโร ประมาณ สามจุดสาม ล้านเหรียญบราซิลต่อเดือนนะครับ สโมสรเชื่อว่าด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีดิจิทัลในปัจจุบัน รายได้ของเนย์ม่าร์อาจจะพุ่งถึง เก้าแสนแปดหมื่นแปดร้อยเก้าสิบ ยูโร ประมาณ หก ล้านเหรียญบราซิลต่อเดือนนะครับ นั่นหมายความว่า ค่าเหนื่อยพื้นฐานของเนย์ม่าร์เนี่ยจะคิดเป็นเพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมต่อปีของเขา ช่วงเวลาของเนย์ม่าร์กับอัลฮิลาลไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับและเขาประสบปัญหาการบาดเจ็บจนไม่มีโอกาสลงเล่นให้กับสโมสรเล่นไปเพียงแค่เจ็ดนัดและทำได้เพียงหนึ่งประตูในรอบสิบเจ็ดเดือน เขาประสบพบเจออาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างรุนแรงตามมาด้วยอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงซึ่งส่งผลให้เนย์ม่าร์ไม่สามารถลงสนามได้อย่างต่อเนื่องจนจบลงด้วยการยกเลิกสัญญาในที่สุดกับทางอัลฮิลาลนะครับก็ถือว่าโอ้โหแตกต่างจากอยู่อัลฮิลาลลิบลับเลยสำหรับเงินเดือนใหม่เนย์ม่าร์กับซานโตสนะครับ ไปดูกันที่ทางด้านของสตีเฟนเจอราร์ดหน่อยนะครับอำลาตำแหน่งกุนซืออัลอิตติฟาคบนลีกสูงสุดซาอุดิอาระเบียภายหลังคุมทีมได้สิบแปดเดือน ต้องบอกว่าอัลอิตติฟาคยังไม่มีประกาศจากสโมสรครับแต่สื่อหลายสำนักเนี่ยโอ้โหรายงานบอกว่าสตีเฟนเจอราร์ดในวัยสิบสี่ปีครับพร้อมผู้ช่วยอย่างไมเคิลบีนนะครับยุติการทำหน้าที่เรียบร้อยแล้ว สตีเฟนเจอราร์ดรับงานตั้งแต่ซีซั่นก่อนและแม้สตาร์ทอ่าสตาร์ทได้ดีนะครับและอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็มีอยู่ในทีม อ่าอยู่กับทีมครึ่งปีมั้งสำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับแต่ยังมีไวนาดุมมูซาเดมเบเล่แล้วก็ดิมไรเกนะคันโตโกอิมคัมบี้ช่วยทีมจบอันดับหก ผู้บริหารของอัลติฟาคพอใจผลงานต่อสัญญาของเจอราร์ดถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ยังไงก็ตามฤดูกาลนี้ทีมของเจอราร์ด drop จมอยู่ สิบสอง นะครับห่างโซนตกชั้น ห้า คะแนน อดีตผู้จัดการทีมอย่างเจอราร์ดนะครับเจอความกดดันตั้งแต่ต้นซีซั่นภายหลังแพ้ สามหนึ่ง ต่ออันจาบาลาอินนะครับคู่แข่งดิวิชั่นสองตกรอบบอลถ้วยในประเทศแบบพลิกล็อกไปเลย แล้วสำนักข่าวซาอุระบุเบื้องหลังเจอราร์ดเนี่ยซึ่งต้องการอำลาทีมตั้งแต่ซัมเมอร์แต่สโมสรรั้งไว้เป็นผอเป็นผู้ขอลาออกด้วยตัวเองเพราะผลงานที่น่าผิดหวังนะครับ อัลอิตติฟาคกำลังดำเนินการขั้นสุดท้ายก่อนแถลงการโดยทาง เจอราร์ดเนี่ยทำสถิติชนะ ยี่สิบสาม เสมอ สิบหก แพ้ ยี่สิบ นะครับ ฉะนั้นของเจอราร์ดสัมภาษณ์หลังเจอหลังนัดล่าสุดนะครับบุกเจ้ากับอันเวด้ารองบ๊วย สองสอง เขาบอกว่า ผมพอใจระดับผลงานและฟอร์มการเล่นของลูกทีมแต่ผมรับผิดชอบผลการแข่งขัน เราเสียสองแต้มที่สำคัญฝ่ายผู้บริหารอัลอิตติฟาคมอบทุกอย่างที่จำเป็นแล้วในแง่การสนับสนุนและเสริมทัพแต่การบาดเจ็บและการขาดผู้เล่นสำคัญหลายคนส่งผลแง่ลบต่อผลงานของเรานะครับอันนี้คือสิ่งที่เจอราร์ดได้เปิดใจนะครับ ส่วนเมื่อคืนนี้ฉะนั้นของโอ้โหแมนซิตี้ครับก็ถือว่าชนะได้นะครับทางด้านของเป๊ปโล่งอกครับแมนซิตี้เข้ารอบเพลย์ออฟแชมเปี้ยนลีกไปได้นะครับเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าอัดคลับบรูซไปสามประตูต่อหนึ่ง ทางด้านของเป๊ปกูดูล่าเปิดเผยว่าเขารู้สึกโล่งอกนะครับหลังแมนซิตี้รัวสามประตูในช่วงครึ่งหลังจนแซงชนะคลับบรูซ สามหนึ่ง ผ่านเข้าไปเล่นรอบเพลย์ออฟแชมเปี้ยนลีกตามเป้าหมายตามรายงานของเดอะมิเรอร์นะครับ เป๊ปก็บอกว่า ในครึ่งหลังเรารู้สึกโล่งอกและหัวใจก็โล่งขึ้น วันนี้เราอยู่ในรอบต่อไปถือว่าดี ครึ่งแรกเป็นช่วงที่เข้มข้นมาก เราไม่มีแรงกระตุ้นที่ต้องเผชิญหน้ากับทีมที่เล่นเกมรับได้ดีมาก เป๊ปยังพูดถึงโอกาสในการพบคู่แข่งที่แข็งแกร่งในรอบเพลย์ออฟครับว่าการไปเยือนไบเยิร์นมิวนิกหรือเรอัลมาดริดจะเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านี้ เราจะมีนักเตะบางคนกลับมา นักเตะใหม่ที่เพิ่งเซ็นเข้ามากลับมา ดังนั้นหวังว่าเราจะมีเกมดีๆอีกสักสองเกม ผมไม่รู้ฤดูกาลนี้มันไม่มีความแน่นอนเลย วันนี้เป็นวันที่เราผ่านเข้ารอบได้ และแน่นอนว่ามันเป็นฤดูกาลที่ยาวนานสำหรับเรา โควาซิชอยู่ที่นั่นเขามีประสบการณ์นะและยังยิงประตูได้อย่างยอดเยี่ยม ผมรู้ว่าโควาซิชสามารถฝ่าแนวรับได้แบบนั้นมันเป็นสิ่งที่พิเศษไม่เหมือนใคร เราทำได้แล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะสนุกกับมันแล้ว เพราะฤดูกาลนี้มันยากมากจริงๆ ในแชมเปี้ยนลีกนะเรามีปัญหาเยอะมาก แต่สุดท้ายแล้วเราก็ผ่านเข้ารอบได้และการจับสลากก็จะมีการจับสลากเกิดขึ้น เราต้องคงรอดูต่อไปว่าเราจะเจออะไรนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาได้เปิดใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องมาตามต่อนะ แต่สามารถผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จนะครับ ก็ถือว่ายังพลิกล็อกกลับเข้ามาได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมสำหรับแมนซิตี้นะครับ สู้ตลอด ต้องบอกว่าสู้ตลอดเลยนะ ขอบคุณครับที่รับฟังข่าวสารในช่วงเช้าแบบนี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยขอโพยด้วยนะครับผม ถ้ารีบอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ตื่นสายนะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย